หนึ่งแอปสายขีดเขียนสายจดโน้ตสายสอนสายที่ต้องให้ความรู้แล้วต้องมีการขีดเขียนคุณครูอาจารย์คุณหมอติวเตอร์ห้ามพลาดนะคะ คลิปนี้ครูสุกี้เอาแอปเด็ดๆมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยครูสุกี้ฝากกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแอปนี้คือแอปอะไร แอปที่ว่านี่นะคะก็คือแอปนี้เลยค่ะแอป goodnotes เนอะแอปนี้นะคะครูสุกี้บอกก่อนว่าเป็นแอปเสียเงินเนาะแต่ว่าไม่แพงนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับเฉพาะ iPad เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นแท็บเล็ตของ Android เนี่ยคือใช้ไม่ได้เนาะแล้วอันนี้นะคะครูจะบอกว่าแอปนี้เนี่ยมันดียังไงเนาะอันนี้นะคะครูชอบมากเลยคือปากกานะคะ มันไม่จำกัดสี นี่เห็นไหมไม่จำกัดสีนะคะ แล้วก็ยังมีไฮไลท์ด้วยอ่ะไฮไลท์ก็คือแบบว่าไม่จำกัดสีเหมือนกันนะคะ อันนี้ครูลองขีดให้ดูเนาะเห็นไหม อ่าแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องไปซื้อปากกาสีสีแท่งๆอีกต่อไปนะคะ คือแอปนี้แอปเดียวจบเคลียร์สุดๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีฟังก์ชันอันนี้ที่ครูชอบมากก็คือ เราสามารถที่จะวาดเลขาคณิตได้เนาะเดี๋ยวครูจะวาดให้ดูนะคะ อันนี้นะ สมมติว่าครูวงกลมใช่ไหม คือเราก็วงไม่กลมอยู่แล้วนะคะ อย่างเงี้ยเนาะอ่าอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราปล่อยค้างเห็นปะมันกลมขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้คือสะดวกมากๆ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายสอนเนาะที่ต้องวาดพวกเลขาคณิตนะคะ อันนี้ครูสุกี้ว่าดีมากๆเลย แล้วก็ยังมีฟังก์ชันนะคะ เพิ่มรูปภาพได้ด้วยนะคะแบบว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นสไลด์สอนแบบนี้นะคะ เหมาะมากคือเราสามารถเอารูปภาพเข้ามาใส่ได้เนาะแล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยนะ อันนี้ครูชอบสุดๆนะคะ คือเป็นฟังก์ชันเลเซอร์ หลายๆคนนะ ครูจะบอกว่าใช้มาตั้งนานแล้วก็ยังไม่รู้ เพราะว่าตอนนั้นครูใช้มาแบบสักพักแล้วนะคะ ครูก็อ้าวมีด้วยหรออะไรแบบนี้เนาะคืออย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเราเขียนสอนแบบนี้เห็นไหมเราก็ขีดไปเนาะเหมือนว่าเราพูดถึงตรงนี้จะให้คนที่เรียนกับเราเนี่ยเข้าใจโฟกัสเนาะถึงตรงนี้แล้วนะคะ พอเราปล่อยปุ๊บมันก็หายไปอ่ามันเป็นเหมือนปากกาเลเซอร์อะแบบขีดแล้วหายเนาะอย่างเงี้ยเห็นปะแล้วพอครูปล่อยปุ๊บ หายเลยอ่าอันนี้นะคะครูก็เลยรู้สึกว่าดีมากๆเลย แล้วจริงๆมันยังมีฟังก์ชันอีกหลายๆอย่างเลยเนาะสามารถเพิ่มสติกเกอร์น่ารักน่ารักเข้าไปตกแต่งในการจดโน้ตหรือว่าในการทำแบบสไลด์สอนของเราได้ด้วยนะคะ อันนี้ครูว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมี iPad ห้ามพลาดเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะครูฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยเนาะเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเขามากๆเลยค่ะ แล้วครูนะคะฝากติดตามเพจของครูด้วยเนาะชื่อเพจนะคะ krusuki dot official นะคะ ก็จะมีเทคนิคดีๆต่างๆมากมายเนาะเอามารวมไว้ในเพจเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ